โอ้ยตอนเช้าๆที่นี่ อากาศดีมาก ถ้าไม่มีไฟไหม้ไร่อ้อยอะไร อากาศดีมากเลย เพราะว่า เทศบาลมันอยู่บนภูเขานะพี่น้อง มันอยู่บนภูเขา ด้านล่างที่เห็นอยู่นั้นมันเป็นทุ่งนา ว่าจะถ่ายถ้าตอนตี 5เนี่ยอากาศดีกว่านี้อีก แต่ว่ามันไม่มี มันมืดไปหมดไม่เห็นอะไร ตอนนี้กำลังพอดีเลย อากาศดีมากพี่น้องที่เทศบาลมันสูง วันนี้เสาร์อาทิตย์นะไม่ได้ กลับไป <laughs> ทำไร่เผาถ่านแล้วเขาให้ มาอยู่ยาม เสาร์อาทิตย์ 24 ชั่วโมง 2 วัน ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ หลายวันหน่อย อากาศดีมาก โอ้โห ใคร ที่นี่อากาศดีมาก เช้าๆตื่นมาที่นี่อากาศดี เพราะมันสูงนะพี่น้อง มันสูง มันสูง ตื่นเช้าๆ ถ้าใครบ้านอยู่ติดภูเขาคงมีความสุขมากเลย เพราะว่า อากาศดีมาก อากาศดี โอ้ย นี่เป็นทุ่งนา โอ้โห ภาพสวยมาก เอาไปชื่นชมกันนะพี่น้อง เช้าๆ เช้าๆ ไม่มีอะไรทำ เดิน หาบรรยากาศเย็นๆ สดชื่น สดชื่น อากาศสดชื่น สดชื่นนะ